คือแอนมีน้องชายค่ะ คนหนึ่งแล้วก็แอนเองอะตัดสินใจแล้วว่าแอนไม่มีลูกแน่นอน ก็ไม่มีรัชทายาทเป็นของตัวเอง แล้วก็น้องชายแอนก็ไม่คิดว่าจะมีจริง ๆ เพราะว่าน้องก็40ต้นไปต้นๆแล้วเหมือนกัน อยู่ดีๆ นางก็ เมียท้องขึ้นมาเฉยเลย อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกกับ เด็กคนนี้ก็จะเหมือนแบบเอ๊ะ นี่มันลูกเราหรือเปล่าอยู่ๆเราก็ดราม่าของเราไปเนาะเราก็รู้สึกเขาน่ารักจังแล้วเราก็รู้สึกมันเป็นครอบครัวเราจริง ๆ ถ้าเขาให้ก็เอานะคะ ก็อยากแบบพาเข้าเอวไปไหนมาไหนมากองแอนว่าแอนตื่นเต้นกับเขาและแอนก็โทรหาน้องแอนทำไมไม่รู้ทุก2 ชั่วโมง คือปกติไม่โทรเลยนะเป็นเดือนบางทียังไม่คุยกันเลยอะแต่อยากรู้สึกว่าน้ำนมมาไหมแม่เขาได้กินนมจริงของแม่หรือเปล่า เขาตื่นหรือเปล่าตัวเหลืองไหมเขามาในช่วงเวลาที่แอนก็แบบอยากมีลูกอะแต่มันมีไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าแอนก็รู้สึกดี ก็ไปฝากโรงเรียนคุณเอแล้วกัน <laughs> เพราะคุณเอทำโรงเรียนไอเราอะคิดเพ้อเจ้อไปเองว่าเอขอฟรีได้ไหมเรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวมาปั้นเป็นดารา <laughs> พูดเล่นค่ะยังไม่รู้หน้าเป็นไง
ป้าดัน
เป็นป้าดันแบบเอาพาไปกองแต่2 ขวบอะไรเงี้ย